เรียกว่าโดนคดีความเลย ไม่มีใครเห็นด้วยที่เราจะทำอะไรอีกเลย กำไรรับไปแล้ว100,000ผมพุทธิธร ธันมรผลหรืออาจารย์พุทธสุดปังพลังบวกย้อนกลับไปเนี่ยผมทำเกี่ยวกับธุรกิจซีดีในยุคแรกเลยที่วิดีโอเปลี่ยนเป็นซีดีผมก็มั่งคั่งก็กลับกลายเป็น4ปีเรียนปี1ถึงปี4นี้ผมรวยเป็น10ล้านเลยแล้วก็ผันตัวเองไปทำธุรกิจไร่อ้อยกลับกลายเป็นเราพึ่งดินฟ้าอากาศเจอสภาวะขาดทุนเป็นหนี้แบงก์หลังจากนั้นก็มาเจอธุรกิจเป็นสไตล์แชร์ลูกโซ่นะครับแล้วก็ได้เรียกว่าโดนคดีความเลยแล้วก็บ้านโดนยึดรวมทั้งทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตเปลี่ยนก็เลยผันไปบวชแล้วก็ได้เป็นเรียกว่าพระอาจารย์ที่ไปบรรยายที่ต่างๆแล้วก็ในขณะที่ผมสึกออกมาต้องมาดำเนินคดีก็ได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำนานถึง11 เดือนแล้วเราก็ไปปฏิบัติธรรมในเรือนจำให้ธรรมะกับเพื่อนนักโทษด้วยกันพอได้เจออย่างนั้นมาปุ๊บเราเข็ดหลาบคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานพี่น้องไม่มีใครเห็นด้วยที่เราจะทำอะไรอีกเลยกลัวและขยาดผมก็มองถึงว่าจุดโฟกัสของผมคือ1ออนไลน์ต้องขึ้นมาสร้าง ตัวตนผมก็ออกมาไลฟ์สดในเพจของผมเองซึ่งให้ธรรมะแต่ก็คิดว่าในอนาคตอ่ะมันไปในลู่ทางนี้ผมก็เลยมุ่งหน้ามุ่งตาว่าผมจะทำธุรกิจที่เป็น Network Marketing และออนไลน์เท่านั้นผมก็ไปจับตัวดูหลายอย่างแอปพลิเคชันนั้นแอปพลิเคชันนี้จนวันนี้ฮะผมได้เปิดและผมได้เจอบอสกุมภาปุยฝ้ายพอผมฟังไปปุ๊บผมรู้สึกจับใจไม่ต้องเชื่อผมผมมาพิสูจน์ด้วยตัวผมเองแบบในระยะเวลาเพียง1เดือนผมมีกำไรรับไปแล้ว100,000ระยะเวลานี้ผมมองไปที่จุดมุ่งหมายของผมผมจะทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่ทำเพื่อครอบครัวผมจะสร้างฐานะของผมขึ้นมาใหม่ครั้งนี้ผมจะเปลี่ยนชีวิตโดยการใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าดรอปริชให้ของขวัญวันเกิดของตัวเองและให้ของขวัญที่คุณพ่อคุณแม่เหนื่อยยากกับผมมาผมจะทำกำไรให้ได้1 ล้านในวันนั้นเพื่อมอบให้คุณพ่อคุณแม่